ว้ายข่อยบ่ลุกหัวมันเด้ถ้าข่อยลุกข่อยก็สู้อันดิเจ้าลุกไป
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเขาจะว่าข่อยซัว
อีนี่มันบ่ลุกที
โอ้ย
เออ
มื้อนี้คือบรรยากาศดีแท้
โอ้ยบุญบุญก็ฉากบุญก็ฉากสิละ
มีฮอด คน มีฮอดคนคอเพลงให้ฟังบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก่อน
เออเออ อย่าเอาหลายมันสิอืดท้อง
เอ้า โอ้ย มาข่อยนำแม่เด้อเป็นตาแซ่บแต่เจ้ากิน
ตึงตึง
ว้า
เออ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 
โอ้
เออเออ
ย
เออ
มันก็สร้างมื้อนี้คือม่วนคักแท้
โอ้ยสุดยอดเลยล่ะหัวหน้า เมียคอยกับ จักว่าไปใส่เขาไปในกลางบ้านจังหน่อยก็มาดอก
โอ้ย ไปไสก็สร้างถอดดีตัวนี้มันยังยังอยู่
เออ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 
โอ
บ่มีแต่สีซอเนาะ
้พวกนี้ ม่วนอีหลีเกิดเป็นหมื่นนี่ม่วนอีหลี
ว่าแล้ว
มันมีเวียกมีงานอีหยัง
มันอยากตายคือหยังนี่เว้ามาปั๊บ
โอ้ ย
อันสังคมส่วนจะแม่นมันมาหากันดี
เลย
ข่อยบอกว่าอย่าถามหา
อย่าถามหาเนาะ
อันคนดีๆน่ะมันมาครอบดอกอันครอบแต่หมูสุดชัว
ว้าย มาไปเนาะบาดนี้
บ่ได้สร้างอีหยังหมูส่วนบ่กินบ่ใหญ่เย็นสิแตกตายแต่เรามือได้ก็ได้ ว้าย หัดไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าไป
โอ้ยบ่ฮู้บ่ได้หันหน้ามันตั้งข่อยหันหน้าจะพูด
แน่มึงกูไปในอันหมูส่วนมึงอย่าสิครบหลายบักขี้เรา
ห่วย โอ้ ย อ้าวมือขึ้นมาจะต้องข่อย
โอ้ยเหี้ยนี่
นะ
อีหยังลำไย
มึงก็อยังสิไปให้มันดีหลายผัวนั่นมือใดก็ตื่นมากก็ให้แต่ผัว
เออแม่ละป้า
มันก็
เอา
แม่ละ
ธรรมดามันก็
อีนี่
แม่ละ
ธรรมดาล่ะผู้ชายมาหากันก็กินเหล้าเนี่ยไปธรรมดาล่ะบัด
ป้า
น่า
ยามมียิ่งอยู่น้ำ
อืมเนาะ
เว้าถือใจ
กันมันก็ยัง ตำบักคุงตำกับปุ่นสู้กันกินเว้าพื้นคนก็ยังเป็นคือกันอยู่
เอ
เอา อีนี่จะได้แต่มาหูแต่มาเข่าข้างน้องเคยบานนี่
อ แม่ละป้าแม่ละ
กูบ่ได้ข่าวค้างกูเห็นมือใดมามึงก็ตื่นสิหน้าด่าแต่ผัวมือใดก็ได้
น่า
ก็มันซัวแนวนี่มึงจะมาให้กูด่ามันจังไดล่ะ
เออ
โอ้ยด่าก็ได้มันมีศิลปะเนี่ยอย่าสิไปด่าแนวนั้น
เออ
เอาด่าแนวใดจังสัตว์เอามึงด่าให้กูเบิ่งเป็นตัวอย่างเบิ่งด่าศิลปะมึงเลยเอา
เออ
บักซาดซัวจังสิแหม
ห่วย
บักฮามึงจะแม่นคบแต่หมู่ซัวซัว
ห่วย
เกิดมานี่เป็นผู้ชายจังไดกินแต่เหล้า
อิหยัง ว้าย
ด่ามันคักๆอย่าสิให้มันจง
ว่า ว่าไผอีกล่ะ
เอาจังสั่นบ่
เอออย่าจง
แสดงว่ากูที่กูด่ากูด่าบ่มีศิลปะ
แม่นมึงอย่าด่าเลยจงเดี๋ยวมันก็เป็นคือเก่าด่าให้มันสุดไปโลด
เอาจังสั่นบ่
เออ เอาจั่งสั้น
แสดงว่ากูยังบ่ทันสุดวิชามันเนาะกูต้องไปเรียนมาหลายเติบแม่นบ่
เออมึงต้องเพิ่มวิชาของมึงขึ้นอีก
นั่น เดี๋ยว
ก็เว้าแนวนี่
บ่ฮู้เลย จักเว้าจังไหนเนาะ เว้าจังไหนทั้งเว้าทั้งเนียมมาทั้งจังไหน
มันแนมใส่เจ้าเด้บ่ได้แนมใส่ข่อย
ปานนั้น โอ้ยจักเนาะ
เว้าแล้วยังบ่ลูกอีก
กูบ่
บ่แล้วบักซัวๆน่ะติผัวมึงนั่น
โอ้ ย ไปโอ้ยข่อยบ่ลุกหัวมันเด้ถ้าข่อยลุกข่อยก็ซัวดิ เจ้าลุกไป
โอ้ย บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเขาสิว่าข่อยซัว
อีนี่มันบ่ลูกถีบมันรอดมันบ่อีหยังกระดอกกระเดี่ยเด้แต่ละมือแต่ละเว้นเด้
โอ้ย โอ้ยลุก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 
ว้า สิแตกแต่เราเมื่อใดก็ได้
นั่น
รำคาญเว้ย
มันเป็นจังไดบาน
พาแต่หมู่มากินเหล้าเมื่อใดก็ได้โย่